สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยกันต่อนะคะ ก่อนจะมารับชมแนวทางหวยฮานอยของวันนี้กัน แอดขอย้อน ไปตรวจผลหวยฮานอยของเมื่อวานกันก่อนเนาะ ว่า หวยฮานอยทั้ง3ฮานอยนี้ออกอะไรกันบ้างนะคะ และ แนวทางที่แอดได้วางไว้ทั้ง2สูตรของเมื่อวานนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสูตรเน้นวิ่งรูดตัวเจาะ และสูตรชุดวินนะคะ มันจะเข้าดีหรือเปล่า เรามาตรวจผลกันก่อนนะคะ ฮานอยแรกเลยนะคะ อันนี้สูตรเน้นวิ่งรูดก่อนนะ ซึ่งสูตรเน้นวิ่งรูดตัวเจาะในแอดแยกเป็น3ฮานอยนะคะ มาตรวจผลหวยฮานอยพิเศษของเมื่อวานกันก่อนค่ะ ผลการออกหวยฮานอยพิเศษ3ตัวบนออก077ล่างออก26ค่ะ บนไม่เข้านะคะ ส่วนล่าง เราเข้าวิ่งก่อนเลย เข้าตัวรองค่ะ6ดูตัวเจาะนะคะว่าแอดได้เจาะไว้ไหม เข้าตัวรองนะคะ แถวที่2ตัวรองนะคะ มาตัวแรกค่ะ62แอดวางตัวกลับให้นะคะ ก็เข้านะ ท่านผู้ชมต้องกลับด้วยนะคะ ไปกลับด้วยนะ เพราะว่าเลขมันก็ไม่ได้ว่าจะมาตรงๆนะคะ ทีนี้หากใครได้รูดก็เข้าเช่นกันค่ะ เข้าทั้งวิ่งทั้งรูดและเข้าตัวเจาะ โอเคไหมคะ ตามนี้เนาะ ส่วนตัวที่แอดเน้นชอบไม่มีนะคะ โอเคฮานอยพิเศษเข้าเด้อ มาเลยค่ะ เลขเจาะ6เข้า26มาตัวกลับนะคะ62ออกตัวกลับนะ ก็แอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะ หากใครตามฮานอยพิเศษนะ เดี๋ยวมารับชม มาตรวจผลหวยฮานอยปกติกันต่อนะคะ มาตรวจผลหวยฮานอยปกติของเมื่อวานกันต่อค่ะ ผลออก3ตัวบน470ล่างออก13มาวิ่งก่อนเลยค่ะ มา7มาตัวรองนะคะ ตัววิ่ง70มีหรือเปล่า แอดได้เจาะไว้ไหม โอ้ น่าเสียดายเนาะไม่มี แต่ไม่เป็นไรค่ะ หากใครได้รูดก็เข้าเช่นกัน เข้าวิ่งรูดเด้อ อยู่ในตำแหน่งที่รูดได้นะคะ ล่างออก13มา1ก่อนเลยนะ ตัววิ่ง เข้าตัวเด่นค่ะ ทีนี้เจาะมีไหมคะ13เข้าบรรทัดแรกเลยตัวเด่นชุดเด่น ออกตรงเลยค่ะ หากใครได้รูด1ก็เข้าเช่นกันนะคะ แนวทางเมื่อวานฮานอยปกติ เมื่อวานนี้เข้าตัววิ่งทั้ง2ตัวเลยนะคะ1กับ7นะ เข้าวิ่งรูด70และ13เข้าตัวเจาะค่ะ ตัวที่แอดชอบ มี13ด้วยนะคะ แอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะหากใครตามนะคะฮานอยปกตินะเดี๋ยวมารับชมตรวจผลหวยฮานอย VIP กันต่อนะคะ มาตรวจผลหวยฮานอย VIP กันนะคะ3ตัวบนออก201ล่างออก61ไม่มี4ไม่มี3ติดมาเลยนะคะก็คือหลุดเด้อVIP หลุดนะคะ ไม่เข้านะคะหลุด VIP หลุดเด้อ สรุปแล้วเข้า2ฮานอยนะคะฮานอยปกติกับฮานอยพิเศษนะ อันนี้แอดขออภัยด้วยนะเลขมันหลุดไปนะคะเดี๋ยวเรามาตรวจชุดวินกันบ้างนะคะชุดวิน2ตัวนะคะ ชุดวิน2ตัวเมื่อวานนี้นะ เท่าที่ดูก็ แอดดูแล้วนะคะมันไม่เข้านะ ไม่มีให้ลุ้นเลย6ตัวไม่เข้าเลยค่ะชุดวิน2ตัว ก็ หลุดทั้ง3ฮานอยเลยนะคะ คือหลุดนะ ยังไงแอดก็ขออภัยด้วยนะคะ ชุดวิน2ตัวหลุดนะ เดี๋ยว เรามารับชมแนวทางหวยฮานอยของวันนี้กันต่อเลยนะคะ มารับชมแนวทางหวยฮานอยของวันนี้กันต่อนะคะงวดวันที่ 12 พฤษภาคม 2564 ค่ะ สูตรนี้นะคะเป็นสูตรเน้นวิ่งรูดตัวเจาะนะคะ ก็จะแยกเป็น3ฮานอยค่ะมีฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP ค่ะ เรามาดูแนวทางฮานอยพิเศษกันก่อนนะคะ แอดได้วางแนวทาง เน้นนะคะวิ่งรูดเด่น3รอง6นะคะ ตัวเด่นก็จะมี32 34 36ตัวรองนะคะมี61 65 69ตัวกันค่ะมี31 37และ62ค่ะอันนี้คือตัวเจาะทั้งหมด9ชุดนะคะที่แอดได้ เลือกมานะคะทั้งหมด9ชุดนะเพื่อเป็นแนวทางหวยฮานอยพิเศษนะคะ แต่หัวใจหลักของสูตรนี้คือเน้นวิ่งรูดนะคะ เน้นวิ่งรูดเป็นหลักนะคะ วิ่ง 3 รูด 3 วิ่ง 6 รูด 6 ค่ะ อันนี้ตัวเจาะก็เจาะมาจากเลขวิ่งกับเลขวิ่งทั้ง 2 ตัวนี้นะคะ ทีนี้แอดจะเน้นตัวที่ชอบเป็นพิเศษนะคะ 4 ชุดเท่านั้นค่ะ จาก 9 ชุด จาก 9 ชุดนี้นะคะ เดี๋ยวแอดจะขอใช้ปากกาแดงขีดเส้นใต้แทนแล้วกันนะคะ ที่แอดชอบนะคะ มี 36 61 69 และ 37 ค่ะ 36 61 69 37 4 ชุดนี้นะคะ ที่แอดชอบเป็นพิเศษ หากใครชอบตามแอดก็ 4 ชุดนี้เท่านั้นค่ะ ถ้าไม่ชอบก็ 9 ชุดนี้เลยนะคะ ใครสายวิ่งสายรูดก็ตามนี้เลยเด้อ นี่คือแนวทางหวยฮานอยพิเศษนะคะ ต่อไปเราไปรับชมแนวทางหวยฮานอยปกติกันต่อนะคะ มาต่อแนวทางหวยฮานอยปกติกันอีกนะคะ ฮานอยที่ 2 นะ แนวทางนะคะ แนวทางหวยฮานอยปกตินะคะ เน้นวิ่งรูดเด่น 2 รอง 3 ค่ะ ตัวเด่นนะคะ มี 23 26 28 ตัวรองมี 31 36 38 ตัวกันค่ะ มี 20 25 และ 34 นะคะ ก็รวมทั้งหมด 9 ชุดนะคะ ตัวเจาะ ทีนี้แอดจะเน้นตัวที่ชอบเป็นพิเศษนะคะ 4 ชุดนะคะ มารับชมพร้อมกันค่ะว่าแอดชอบตัวไหนบ้างนะคะ 4 ชุดนี้นะคะที่แอดขีดเส้นใต้เอาไว้สีแดงนะคะ มี 26 38 20 กับ 34 ค่ะ ใครชอบตามแอดก็ตามนี้นะคะ 4 ชุดนี้ หากใครไม่ชอบก็เจาะ 9 ชุดนี้เลยค่ะ หัวใจหลักของสูตรนี้เน้นวิ่งรูดเด่นรูด2วิ่ง 2 รูด 2 วิ่ง 3 รูด 3 นะคะ เน้นวิ่งรูดเป็นหลักนะคะ ก็เป็นแนวทางหวยฮานอยปกตินะคะ ต่อไปรับชมฮานอย VIP กันบ้างนะคะ มารับชมแนวทางหวยฮานอย VIP กันต่อนะคะ ฮานอย VIP นะคะแนวทางเน้นวิ่งรูดเด่น9รอง5ค่ะ ตัวเด่นนะคะมี90 91 95ตัวรองมี51 52 54ตัวกันนะคะ มี97 98และ56ค่ะรวมทั้งหมดตัวเจาะ9ชุดนี้นะคะ แอดจะเน้นตัวที่ชอบเป็นพิเศษ4ชุดเท่านั้นนะคะ จาก9ชุดนี้นะคะ แอดเน้นตัวที่ชอบนะมี90 95 54และ98ค่ะ4ชุดนี้นะคะที่แอดชอบเป็นพิเศษนะตัวที่ขีดเส้นใต้นี้นะคะ ก็ครบทั้งหมดแล้วนะคะทั้ง3ฮานอยในสูตรเน้นวิ่งรูดตัวเจาะนะคะ ก็อย่าลืมนะคะหัวใจหลักคือเน้นวิ่งรูดนะ เดี๋ยวเรามารับชมสูตรชุดวิน2ตัวกันต่อเลยนะคะ มารับชมสูตรชุดวิน2ตัวกันต่อนะคะแอดก็จะให้แนวทางเป็นเลข6ตัวในตารางนี้นะคะจับมาวินกันค่ะ มาวิน2ตัวนะคะ มาดูกันค่ะว่าเลขอะไรบ้างนะคะ6ตัวในตารางนะคะมีเลข4เลข1เลข3เลข2เลข6และเลข5ค่ะ นำ6ตัวนี้นะคะมาจับวิน2ตัวค่ะก็จะได้ทั้งหมด15ชุดนะแอดจะแบ่งเป็นชุดเด่น9ชุดชุดรอง6ชุดนะคะ เขียนผิด เขียน15 15นะคะตัวนี้ ตัวนี้15นะ ชุดเด่นมี41 43 42 46 45 13 12 16และ15ค่ะอันนี้เลข5นะคะ โทษทีเขียนผิด นี่เขียนไปแล้วนะเป็น15นะคะที่นี้มาดูตัวรองนะคะ ตัวรองก็มี6ชุดนะคะ มี32 36 35 26 25และ65ค่ะรวมทั้งหมด15ชุดนะคะ ทีนี้แอดจะเน้นตัวที่ชอบเป็นพิเศษนะคะเพียง5ชุดเท่านั้นค่ะจาก15ชุดนี้นะคะ นี่นะคะ5ชุดนี้นะที่แอดชอบนะคะมี41 43 12 25และ65ค่ะ หากใครชอบน้อยชุดจะตามแอดก็ตามนี้เลยค่ะ5ชุดที่ขีดเส้นใต้สีแดงนะคะ ถ้าไม่ชอบก็15ชุดนี้เลือกตามที่ชอบ กันได้เลยนะคะหากใครชอบวิน3ตัวจากอยากลองจับดูนะคะลองดูได้ค่ะ บางครั้งมันก็เคยเข้านะ บางครั้งแต่ส่วนใหญ่จะเข้าวิน2ตัวมากกว่าค่ะแต่วิน3ตัวก็เข้าอยู่นะ บางทีมันบทจะเข้ามันก็เข้าดีเลยค่ะ แนวทางชุดวิน2ตัวนี้นะคะสามารถเสี่ยงโชคได้3ฮานอยนะเป็นฮานอยรวมนะคะคือฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP แอดจะไม่แยกนะคะ สูตรเน้นวิ่งรูดตัวเจาะแยกเท่านั้นนะสูตรชุดวินก็เป็นฮานอยรวมนะคะ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะแอดได้วางครบแล้วนะทั้ง2สูตรนะ สูตรเน้นวิ่งรูดตัวเจาะกับสูตรชุดวินนะคะ ก็ยังไงก็ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะ รบกวนด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดกันได้เสมอนะแอดเน้นย้ำตรงนี้นะคะ ผิดถูกแอดขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะ ถ้ามันไม่เข้าเลยหรือหลุดเลยเนี่ยยังไงก็อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะคะ เข้ามารับชมหวยฮานอยของแอดกันทุกวันได้นะ ก็ที่ผ่านมามันก็เข้าดีอยู่นะ มันก็ไม่ได้ว่าหลุดเลยนะ อย่างน้อยก็ถ้าจะเข้าก็ตัววิ่งอะเข้าดี สูตรเน้นวิ่งรูดเนี่ยตัววิ่งค่อนข้างจะเข้าดีนะ อันนี้แอดบอกตรงๆนะมันจะเข้าดีค่ะ แต่มันก็ จะหลุดก็เนาะมันก็ต้องมีบ้างอะถ้าหากจะหลุดนะ เพราะว่าเราก็ไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้นะคะว่า หวยจะออกอะไรใช่ไหมคะ ไม่มีใครรู้ล่วงหน้าหรอกค่ะ และไม่มีใครให้แนวทางเข้าดีทุกวัน เข้าถูกทุกวันหรือหลุดทุกวันได้นะคะ มันก็มี ปะปนกันไปนะคะ ยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะ ก็ หากใครที่ยังไม่เคยกดติดตามช่องของแอดกันเลยนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ เวลาแอดมีแนวทางเลขเด็ดมาใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปต่อไปของแอดกันค่ะ ก็ ยังไงก็ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆปังๆกันอีกนะคะ เรามา รับชมและฟังผลหวยฮานอยทั้ง3ฮานอยกันนะคะว่าแนวทางที่แอดได้วางไว้ให้ทั้ง2สูตรน่ะจะเข้าดีหรือเปล่านะคะ ก็ขอให้โชคดีแล้วกันค่ะ อย่าลืมนะคะ รักษาสุขภาพให้แข็งแรงอยู่เสมอนะ ก่อนออกจากบ้านอย่าลืมสวมแมส 100% และ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์กันทุกครั้งด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมแนวทางเลขเด็ดของแอดกันทุกวันเลยนะคะ ยังไงก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมนะคะตรงนี้นะ แล้วก็แอดไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายและการพนันใดๆทั้งสิ้นนะคะ เข้ามารับชมเพื่อความบันเทิงกันนะ ก็ขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ